J. Mossy.
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเกมโลมานั่นเองนะครับทุกคนก็อยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์เนาะน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ทุนมาวันนี้ 1,500 มา bet 45 เลยแล้วกันนะครับทุกคนจัดไปครับผม มาดูกันนะทุกคนว่าผมมาไวเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนช่วงนี้ก็ เล่นอยู่ในเวลา 4 โมงครึ่งพอดีเลยนะครับทุกคน 4 โมงเย็นนะ ก็ปกติแล้วผมเองชอบจะเล่นตอนกลางคืนแต่ทำบางทีแบบตื่นไวครับเดี๋ยวนี้ก็ถ้าไม่ได้ทำอะไรเราก็เล่นเลยนะครับทุกคนไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเองก็จะเล่นเลยนะ แต่ไม่ตื่นไม่ต่ำกว่าบ่ายโมงแน่นอนครับทุกคน <laughs> ถ้าสมมุติว่านอนตีสองตีสามนะ โอเคตอนนี้ก็ ยังเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนสำหรับช่วงเย็นแบบนี้นะทุกคนหน้าลายนะครับ bet 45สวยโอ้โห ต่อไปจะมีอะไรไหมครับเนี่ย ไม่มีต่อนะ ดอกนี้ลุ้นแจกันต่อนะครับ มาครับผม โอ้ แล้วก็ไม่น่าจะมีต่อแล้วนะแบบนี้ จริงด้วยครับทุกคน bet 60ไปจัดไป ได้แจกันต่อนะดอกนี้มีโล่มาต่อหรือเปล่า โอ้โหตัดหน้าลายไปแล้วครับทุกคน เขาเรียกว่าตัด free spin นะแบบนี้ <laughs> โอเคดอกนี้ได้กำไรไป20ครับ ตอนนี้เป็น bet 60แล้วครับทุกคนเกือบโบนัสเกือบมา หลอกให้เสียวเฉยๆนะครับทุกคน ได้อยู่ครับแล้วก็องุ่นต่อด้วยนะ สวย มงกุฎน่าจะมาหรือเปล่าวายตกลงมาก็ได้เอ้ยมงกุฎมาครับทุกคนได้โล่ด้วยโอ้โหตัด free spin เราอีกแล้วครับทุกคน อย่างนั้นได้ครับทุกคนเข้า free spin เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแต่ก็จะมีต่ออีกหรือเปล่า combo 5ผ่านไปครับผมเอาแล้วไง400แล้วนะครับตอนนี้ combo 10แล้วครับ เอาแล้วไงเอาแล้วไงจะ20หรือเปล่าไม่มาครับผมก่อนเข้า free spin ไปก็420นะครับทุกคน ก็มาลุ้นกันนะครับว่า10 free spin นี้เราจะได้เพิ่มอีกสักเท่าไหร่นะครับทุกคนมาช่วงนี้ free game ลงดีอยู่นะ เขาเรียกไม่ใช่ free game free spin นะทุกคน combo หลาย combo นะครับ โอ้โหแต่ก็ว่าวรัวๆเลยครับทุกคน ได้ก็ได้ดอกเล็กๆนะครับ เฮ้ย โลมาช่อง3ตัวไปทีโอ้โหลุ้นโลอีกทีครับทุกคนแล้วก็ยังไงครับเนี่ย แล้วก็ ตัวไปอีกทีมาครับผมโอ้โหยังแจม360ไม่มีต่อแล้วนะครับทุกคนก็ดอกนี้จบไปที่420ครับผม เหลืออีก3 free game นะครับ2ครับ แล้วก็รอบสุดท้ายครับผม โอเคได้แค่นี้นะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับทุกคนก็ยังดีนะจบไปที่920นะครับทุกคนเป็น 2,000 แล้วครับผมจัดไป สิงโตต่อแล้วก็มีกวานต่อครับดอกนี้เฮ้ย เข้า free spin เหมือนเดิมหรือเปล่าโอ้โหตัดหน้าลายเฉยเลยอย่างนี้โลต้องมาช่อง3นะครับ เอามาด้วยครับทุกคนเข้า free spin ติดๆเลยนะครับเนี่ย นี่ไงช่วง4 โมงเย็นไม่ได้มาเล่นนานนะครับทุกคน ช่วงเย็นๆแบบนี้จัดไปครับทุกคนก่อนเข้า free game ก็160นะครับทุกคน มารอบนี้4รอบเบาๆ เบาๆแต่หน้าลายขอหนักๆก็ได้นะ <laughs> มีอะไรต่อหรือเปล่า ไม่น่าจะมีต่อนะ รอบสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหรอบนี้คือ เกลือครับทุกคน เข้าติดเกินไปนะ 2,192 นะครับทุกคนตอนนี้ เพิ่มเป็น bet 75พอไปครับเอาแล้วไงจะเล่นยัน bet สุดท้ายเลยนะทุกคน เออสวย องุ่นต้องมาแหละอย่างนี้ตัวเราก็ให้มาด้วยครับทุกคนโอ้โหเหมือนกับขออะไรก็ได้นะครับตอนนี้ แล้วก็แจกันมาอีกหรือเปล่าตัวไปอีกทีโอ้โห คิดว่า free spin ติดกัน3รอบนะ โลมาหรือเปล่าช่องแรก มาครับผม มีต่อไหมอย่างนี้ ลุ้นแจกันนะครับ ตัวไม่มา ได้มา100ครับดอกนี้จัดไป ได้งุ่นต่อโอ้โหสวยครับงุ่นเต็มหน้าเลยนะ เอ้าแล้วก็มีโล่ต่อนะเนี่ยแบบนี้ โอ้โหหน้าลายยังสวยเลยครับทุกคนตอนนี้ไหลมากนะ แล้วเราก็ลุ้นองุ่นต่อนะครับทุกคนจะเข้า free game หรือเปล่า free spin หรือเปล่านะครับไม่เข้าครับทุกคน เกือบไปอีกแล้วนะดอกนี้ได้มาอีก575ครับผม 2,800 แล้ว bet 150นะครับตอนนี้จังหวะนี้โอ้โห 1,650โคตรมัน มาดิแจกันต่อไหม ตรวจก็ให้เจกันมาครับผมแล้วก็ยังไงมงกุฎ โอ้โหยังสุดอะทุกคน ถ้ามงกุฎมาช่อง2นี่นะ 1,950ครับผม 4,600แล้วครับทุกคน โอ้โหเพิ่ม bet 150ถูกจังหวะ2รอบแล้วนะครับทุกคนช่อง 2morrow เองก็ เพิ่มถูกไปนะครับทุกคนตอนนั้นเกือบจะไม่รอดพอผมวัดใจเพิ่ม bet 150เข้าตั้งแต่ดอกแรกเหมือนอย่างนี้เลยครับทุกคน นี่นะดวงผมแข็งนะช่วงนี้ก็มี FC หรือคนดูนะครับขอมา <laughs> มีการจะหุ้นกับแอดได้ไหมนะผมเองก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมีแต่คนอยากหุ้นกับผมนะเพราะว่าผมแตกบ่อยแน่เลยใช่ไหม <laughs> โอ้แต่เวลาผมเสียก็มีนะครับทุกคน ผมยังไม่รับหุ้นอะไรกับใครนะครับไม่ขี้เกียจรับผิดชอบครับทุกคนเดี๋ยวมีปัญหานะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันนะคนที่ขอมาจะหุ้นกับผมอะ แล้วก็ สำหรับคนที่ขอทุน 5,000 เล่นโลมาช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้หลังจากคลิปนี้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะคลิปนี้ผมเล่นก่อนแล้วแล้วผมเพิ่งมาเห็นนะครับทุกคน เดี๋ยวเอาอันนี้ลงไปก่อนนะ กวาดมาหรือเปล่า ตรวบไม่มาครับทุกคนเข้า free game bet 150ครับผม ไปดูกันเลยครับทุกคน ตอนนี้แบบว่าหน้าลายไหลแจ่มมากครับทุกคนไม่ต้องห่วงเลยทำแบบนี้ยังไงก็แตกแน่นอนนะครับ โอเคไม่โลก็ กวาดตวบไม่มาเลยสักอันอะไรครับเนี่ย เหลืออีก3รอบ โอเคสวยครับโลมาหรือเปล่าดอกนี้ โอเคโลมาโอ้โหแบบหน้าลายแบบไหลได้ใจจริงๆครับทุกคน เว็บกำลังจ่ายพอดีนะครับ <laughs> ก็เล่นช่วงเย็นไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคนก็พอลองกลับมาเล่นดูโหสุดยอดครับผมสำหรับโรม่าด้วยนะ โรม่านี่ถ้าเขาคิดจะไม่จ่ายเขาไม่จ่ายจริงๆนะ ไม่ลืมหูลืมตาเลยนะโอ้โหสวย ได้มาอีกเป็นพันเลยทุกคน จบแล้วนะครับโอ้โหพอเลยดีไหมเนี่ย เป็นเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคน 1,350เป็น 5,400อ่ะเดี๋ยวเอา400ข้างหลังออกแล้วกันทุกคน เอาถอน 5,000 นะครับเลขกลมๆเนาะสไตล์ผมนะครับ องุ่นมา มาจริงด้วยโอ้โหขออะไรก็ได้ตอนนี้ขอแบบว่ามงกุฎเต็มหน้าอีกรอบได้ไหม <laughs> ไม่เอาดีกว่าทุกคนไม่โลภนะ เดี๋ยวเราถอนดีกว่านะครับทุกคน อัศวินมาขัดไว้ไม่งั้นเข้า free spin อีกนะเนี่ย โอเครอบสุดท้าย ยังได้อยู่ครับทุกคน เหลือ bet โอ้โห bet 75แล้วกัน สวยครับ โอเคได้เท่าทุนนะครับดอกนี้ สงสัยจะไม่เพิ่มแล้วแหละทุกคนเพราะเขาก็ให้แบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะหน้าลายลงมาไหล ไม่ได้โบนัสนะทุกคนคลิปนี้แต่ มันได้เขาเรียกว่าได้ free spin รัวๆเลยนะครับทุกคน ก็แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับทุกคนโอเคจบแล้วนะครับเหลือ 5,000 เน็ตๆแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะถอน 5,000 ละกันเนาะกำไร 3,500 นะครับสำหรับทุน 5,000 นี้เดี๋ยวผมเอาไปต่อให้กับคนที่ขอมาแล้วกันเนาะว่าทุนขอทุน 5,000 โลมาช่องนี้นะครับทุกคนโอเคยังไงนะครับถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็ยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันไว้นะครับเป็นกำลังใจให้เศรษฐีนะครับเศรษฐีต่อไปนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เป็นเศรษฐีต่อไปเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจัดให้ทุน 5,000 นะบายครับผม